เดี๋ยววันนี้นะคะ Tukta จะมารีวิวนะคะป้าบุตรใส่ผ้าถุงไทยนะคะ ก็คือป้าบุตรดีไซน์เองนะคะ เป็นอะไรที่แบบ good idea มากๆ Tukta เลยอยากเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
ไม่กระเป๋า
เนี่ยมีกระเป๋าเนี่ยค่ะเดี๋ยว Tukta ถ่ายกระเป๋าให้ดูใกล้ป้าบุตรลองจกกระเป๋าเนี่ยไม่น่าเชื่อคือแบบ เป็นชุดไทยนะคะ แต่ว่ามีกระเป๋าล้วงได้เลยนะคะ
ผ้าถุง
อ๋อใช่ใช่ Tukta เรียกว่าอะไรเมื่อกี้
ผ้าถุง
ผ้าถุงเนี่ยค่ะ เป็นผ้าถุงผ้าไหมไทยนะคะ สวยงามป้าบุตรหุ่นดีด้วยเนี่ยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
เนี่ยเนี่ยใส่ในนี้ เนี่ยแล้วก็ใส่
ยังไม่เสร็จนะ
ป้าบุตรบอกว่ายังไม่เสร็จ
Come on.
จะเป็นโบอีกนะคะเนี่ยค่ะ
จะทำเป็นโบได้
Lets me squeeze her.
คือป้าบุตรแบบมีไอเดียดีมากๆ อุ้ยเนี่ยค่ะทำเป็นโบสวยด้วยค่ะเนี่ยโอ้สวยสวยป้าบุตรสวยจริงๆนะเนี่ยไม่ได้ชมเล่น คิดได้ยังไง เนี่ยค่ะ Tukta เลยเอา
ทำโบอีกตรงนี้
อ๋อตรงนั้นก็เป็นโบอีกเนาะ
ยังไม่เสร็จ
แล้วก็มีโบเนี่ยป้าบุตรล้วงกระเป๋าอีกทีหนึ่งเนี่ย Tukta ชอบไอเดียตรงกระเป๋านี้นะคะ สวยสวยสวยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมที่บ้านที่เมืองไทยเรานะคะ หรือว่าท่านไหนที่กำลังแบบว่า
Don't take the shoes.
อ่าชอบสไตล์หรือว่าดีไซน์แบบนี้นะคะ
ก็ไปเอาเองไง
ใช่เอาไปทำเองได้เลยป้าบุตรไอเดียของป้าบุตรเองนะคะ เนี่ยคือแบบ
เล่นๆเฉย
Tukta ก็เอามาแบบว่าอ่าแชร์ดีไซน์นะคะ จากป้าบุตรดีไซน์หรือว่าไอเดียนะคะ เนี่ยค่ะ อุ้ยสวยอะลายผ้าถุงไทยสวยด้วย เนี่ยค่ะ เป็นผ้าถุงไทยนะคะ อ่า เวลาใส่ไปงานบุญงานวัดนะคะ <laughs> ก็แบบถ้าได้เงินทิปเงินตับอะไรเนี่ยใส่กระเป๋าได้เลยนะคะ
ๆนี่แบบนี้
แบบนี้ใส่แบบนี้ก็ได้ โอ้เข้าท่าป้าบุตรเข้าท่า เนี่ยชอบตรงกระเป๋ามากเลย งามแต่แต่เจ้า
หม้อก๋วยเตี๋ยวเดือดแล้วบุ๊ดบุ๊ดแล้ว
เนี่ย